โอ้ฝนตกเยอะ เวลาฝนตกมาลำบากเพราะ เด็กไปโรงเรียนกาเพราะจุดนี้เป็นจุดที่รวมน้ำเนาะเพราะน้ำมันจะขึ้นระดับโน่นๆอ่ะเหม็นบอกกันเป็นหนึ่งก้อนเลยแล้วข้าวบ้านยายแล้วก็ยายก็กั้นก่อนบางน้อยหนึ่งก่อนไว้แต่ก็พอบรรเทา แต่ไม่ได้ถึงที่
ชาวบ้านตำบลศรีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนมักประสบปัญหาน้ำท่วมขังทุกครั้งเมื่อมีฝนตกหนักหรือในช่วงหน้าฝนสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนทรัพย์สินพื้นที่ทางการเกษตรเดือดร้อนเป็นวงกว้างด้วยเหตุนี้เทศบาลตำบลศรีเตี้ยจึงตัดสินใจที่จะเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาน้ำของพื้นที่ให้ดีขึ้นจนเกิดนวัตกรรมธนาคารน้ำใต้ดินซึ่งมีหลักการที่สำคัญคือเก็บน้ำหลากในหน้าฝนไว้ใช้ในหน้าแล้ง
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมขังนะครับ ปัญหาก็ค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่า ทาง สองฝากฝั่งถนนเป็นกำแพงคอนกรีตหมด ตรงกลางเป็นถนนคอนกรีต นี่ปัญหาคือว่าน้ำมาท่วมขังเนี่ย เราจะทำยังไงให้น้ำเขามีพื้นที่อยู่ นะครับ ถ้าหากว่าน้ำที่ลงมาแล้วมีพื้นที่อยู่น้ำมันก็ไม่ท่วม เราก็เลยเอานวัตกรรมของธนาคารน้ำใต้ดินเอามาใส่ตรงนี้ทำไมถึงต้องใส่ตรงนี้ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตรงนี้มันเป็นจุดต่ำสุดของพื้นที่ซอยนี้ นะครับ น้ำจากซ้ายจากขวาก็จะไหลมารวมกันตรงนี้ แล้วเราก็ต้องเอาน้ำลงไปสู่ใต้ดินให้ได้ การทำธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะครับ 1ใช้งบประมาณน้อย 2เป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ตัวแรกคือเราแก้ปัญหาน้ำท่วมขังได้ เรื่องที่2คือเราได้เติมน้ำลงสู่ใต้ดิน ในขณะที่พี่น้องประชาชนเขาใช้น้ำอุปโภคบริโภค ตึงใช้น้ำการเกษตรเนี่ยจากน้ำใต้ดิน 100% เลย หลังจากทำธนาคารน้ำใต้ดินแล้วเนี่ยเราพบว่า ระดับน้ำใต้ดินเนี่ย มันขึ้นมาสูงขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาทั้งน้ำท่วมขัง เราแก้ปัญหาทั้งภัยแล้งในงบประมาณก้อนเดียวกัน
ธนาคารน้ำใต้ดินเป็นวิธีการสร้างหลุมเพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้ใต้ดินเป็นการเติมระบบน้ำใต้ดินให้มีความอุดมสมบูรณ์โดยจะขุดบ่อไว้ใต้พื้นดินซึ่งขนาดบ่อจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของพื้นที่ความลึกของบ่อจะอยู่ที่ระดับของชั้นดินเหนียวเจาะพื้นบ่อเป็นหลุม3หลุมให้ลึกถึงชั้นหินอุ้มน้ำเพื่อให้น้ำไหลลงชั้นหินอุ้มน้ำได้ดีเมื่อน้ำถูกเติมลงชั้นใต้ดินหินอุ้มน้ำปริมาณมากพอน้ำจะเอ่อล้นมาที่บ่อโดยอัตโนมัติซึ่งชาวบ้านสามารถสูบน้ำจากบ่อนี้มาใช้ได้ทันที
พอแล้วฝนตกมา ดูมาเอ๊ะมันเก็บน้ำได้เราโอ้ท่านนายกมันมีความสามารถนี่เนาะน้ำมันจะปั่นลงเนี่ย โอ้โห ตั้งปุ้นก็มาตั้งนี้ก็มาแต่น้ำไม่สบายใจละ <laughs> เจ้าชุดปีแล้วก็ไปสนามตั้งเป็นธนาคารก็ได้มันมีหลายที่เนาะ มันจะชื้นขึ้นมา จะไม่แห้งเวลาเราสูบน้ำดอยน้ำสบายตั้งจากท่านมาสร้างธนาคารน้ำใต้ดินนี่แล้วโอ้ย บอกไปมันตกมาเถอะมันต้องมาเป็นอย่างเจ้ามันต้องมาท่วมเจ้า สบายแล้ว <laughs> โอ้ดีขนาดไปเลยแบบมีที่ไหนเจ้าเจ้า <laughs> นอนหลับฝันดีแล้ว
ประโยชน์ที่ได้รับจากธนาคารน้ำใต้ดิน นอกจากจะลดปัญหาน้ำท่วมขังแล้ว ชุมชนยังสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่รอบๆผิวดินของธนาคารน้ำได้เป็นปกติ ไม่ต้องเสียพื้นที่เพื่อทำจุดกักเก็บแหล่งน้ำเพียงอย่างเดียว ทั้งนี้การสร้างธนาคารน้ำใต้ดินสามารถทำได้ง่าย ค่าใช้จ่ายไม่สูง เป็นวิธีการที่เปลี่ยนปัญหาจากน้ำท่วมขัง จนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในวิธีการจัดการน้ำได้อย่างยั่งยืน